สวัสดีครับ เดิมทีเราเคยออกแบบฟิลเตอร์ที่เรียกว่า Finite Impulse Response Filter นะครับ ซึ่งเป็นฟิลเตอร์ที่มี Impulse Response จำกัดนะครับ กรณีนี้คือมีจำนวน 5 sample ใน Impulse Response ของเรา โดยการคำนวณใช้วิธีที่เรียกว่า convolution นะ convolution ในคราวนี้เราจะดูฟิลเตอร์แบบหนึ่งที่เรียกว่า IIR filters Infinite Impulse Response Filters นะครับ ก็เป็นฟิลเตอร์ชนิดที่มีจำนวน sample ของ Impulse Response เนี่ยไม่จำกัดนะครับ คือ Infinite ข้อดีของ IIR filters เมื่อเทียบกับ FIR filter อย่างหนึ่งก็คือทำงานได้คำนวณได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็สามารถคำนวณ Impulse Response ที่มีขนาดใหญ่นะครับ มีขนาดจำนวน sample ที่ยาวมากนะ โดยใช้เวลาที่น้อยกว่านะน้อยกว่ามากๆ แต่ก็มีข้อเสียก็คือความยืดหยุ่นและก็ประสิทธิภาพนะครับ จะสู้แบบ FIR filters หรือแบบอื่นไม่ได้นะครับ นี่ก็โดยคร่าวๆนะครับสำหรับฟิลเตอร์แบบนี้สามารถทำ Infinite Impulse Response ได้ยังไงนะครับ หลักๆก็คือจากคำของ filters ที่ใช้คือ recursive คือการเรียกกลับก็หมายถึงว่าฟิลเตอร์แบบนี้จะมีการนำเอาสัญญาณ output ของวงจรตัวเองก่อนหน้านั้น มาคำนวณ output ตัวใหม่ในปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันที่ด้านล่างตรงนี้นะด้านล่างตรงนี้ ตรงนี้เรากำหนดให้ x แทน input signal ของเรานะที่ต้องการจะกรอง ส่วน y นี่เป็น output signal ที่เราต้องการนะครับโดยการคำนวณ output signal แต่ละ sample ณตำแหน่ง n ก็จะเป็นไปตามฟังก์ชันนี้นะครับ ก็คือ ตัวแรกนะครับ ตัวแรก x วงเล็บ n ก็หมายถึงค่า input ณตำแหน่ง n ก็คือตำแหน่งเดียวกันกับ y ที่เราจะคำนวณนะครับ คูณกับค่าของ recursion coefficient นะซึ่งเป็นค่าคงที่นะครับ และค่าคงที่พวกนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงตามความถี่ที่เราออกแบบ แล้วก็ชนิดของฟิลเตอร์ที่เราใช้นะครับว่าเป็น high pass low pass หรือแบบอื่น ต่อไปตรงนี้ด้านขวาก็เป็น input x นะครับ input x ณตำแหน่งก่อนหน้านี้ย้อนไป1ตำแหน่งนะครับ ย้อนไปในอดีต1ตำแหน่ง คูณกับค่าของ ค่าสัมประสิทธิ์ recursion filter b วงเล็บ1นะครับ ส่วน b วงเล็บ2ก็จะคูณกับ input sample นะครับณตำแหน่งขอเขียนเพิ่มตรงนี้หนึ่งนะครับ ตกตัว n ไปณตำแหน่งที่ ย้อนไปในอดีตอีก 2นะครับนับจากตำแหน่งปัจจุบัน ส่วน b3 ก็จะคล้ายกันนะครับตรงนี้ก็ย้อนไปอีก3 sample ในอดีตของ input ส่วนที่พูดไปเมื่อกี้คือฟิลเตอร์แบบนี้มีการนำเอา output มาคำนวณด้วยคือตรงนี้นะครับ ค่าของ A1 คือ recursion filter กลุ่ม A เนี่ย นะครับ A วงเล็บ1นำไปคูณกับ output นะครับ output ลำดับก่อนหน้านั้นนะอดีตก่อนหน้านั้น1ครั้งนะครับ1จุด แล้วก็ A2 นะ A วงเล็บ2คูณกับ output ของตัว output นะครับของ output ณตำแหน่งก่อนหน้านั้น อีก2ตำแหน่งนะครับแล้วก็ ทำซ้ำๆกันไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ ซึ่งจำนวน เทอมของ coefficient ตรงนี้เนี่ยจะใช้จำนวนเท่าไหร่ก็ ขึ้นอยู่กับการออกแบบของเรานะครับแต่ถ้าใช้ จำนวนมากๆก็อาจจะทำให้ วงจรเรานั้นไม่เสถียรนะครับ อันนี้ก็ เป็นข้อสังเกตนะครับ ซึ่งค่า B B0 B1 กลุ่ม B ตรงนี้กับกลุ่ม A ตรงนี้เนี่ยอาจจะใช้โปรแกรมในการช่วยคำนวณในคราวนี้นะครับ แต่ก็มีวิธีการคำนวณอื่นโดยใช้มืออันนี้ก็คำนวณได้เหมือนกันนะครับ การออกแบบ IIR filter ในคราวนี้เราจะ ทำบนโปรแกรม Spreadsheet ก่อนนะครับพวก Excel คล้ายๆคราวก่อนหน้านั้นนะก่อนนั้นหลายครั้งแล้วนะครับ จะขอใช้ไฟล์นี้เป็น ต้นแบบก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวอาจจะแก้ไขบนไฟล์นี้ นี่ก็จะเปลี่ยนชื่อไฟล์หนึ่งจะบันทึกก่อนนะ โอเคนะครับ ก็ สำหรับ IIR filter ตัวนี้ก็ ขอเปลี่ยนชื่อตรงนี้ก่อนนะครับ IIR filters ก็อาจจะลบตรงนี้ ทิ้งไป เราจะใช้ รูปแบบของ ตัว spreadsheet แค่นั้นเองนะครับ ลบแถวไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น recursion นะครับ coefficient เป็นค่าของ an และ bn ที่เราพูดไปเมื่อกี้นะครับ อาจจะ แทรกแถวไปอีกแถวหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคงจะสร้างใหม่นะครับ นี้ก็จะให้เป็น ตัวบอกว่าเป็นตัว A กับ B ตัวที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับ coefficient ในคราวนี้จะใช้เพียง 3 ตัวแรกนะครับ a0 a1 a0 a1 a2 แล้วก็ b0 b1 b2 นะครับ ส่วนการออกแบบ จริงๆที่จะใช้จริงก็อาจจะใช้มากกว่านี้ นะหรือว่าอาจจะไม่เท่ากับ ในนี้ก็ได้นะแล้วแต่เราตามสมการเมื่อกี้นะครับ ขอแก้ไขตรงนี้หนึ่ง ในกรณีนี้ ตัวของ A0 เราไม่ใช้นะครับ ก็จะเว้นว่างไว้ แต่โปรแกรม จะคำนวณมาให้เราด้วยนะ ซึ่งเราไม่ใช้ในกรณีนี้นะครับ จะมาร์กคนละสีแล้วกันนะครับ โอเค coefficient input signal เราเป็นกำหนดเป็น x ใช่ไหมครับ output เป็น y ตรงนี้เราก็ไม่ใช้แล้วลบแถวนะครับ ส่วนสมการเดิมอันนี้เราก็จะลบทิ้งนะครับ งั้นก็ที่เราจะใช้ก็คงเป็นเจ้า square wave ตรงนี้แค่นั้นเองที่เราใช้นะครับ จากนั้นเรา จะเริ่มคำนวณ output signal นะ output signal โดยคำนวณตาม ฟังก์ชันตรงนี้นะ ที่เห็น เริ่มต้นนะครับ output y วงเล็บ n ก็ต้องเริ่มตรงตำแหน่งนี้นะครับ เพราะว่าอดีตต้องย้อนไปอีก 2 ตำแหน่งนะ โอเคนะครับ เริ่มต้น เราเริ่มต้นที่ ฝั่งด้านนี้ก่อนนะครับ นั่นคือค่า b วงเล็บ0คูณกับ x วงเล็บ n นะครับ output ตรงนี้ก็จะเท่ากับ b วงเล็บ0นะครับ คูณ x วงเล็บ n ก็หมายถึงตรงตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็บวกกับ b1 คูณกับ x วงเล็บ n ลบ1ก็หมายถึง input ก่อนหน้านั้นในอดีตอีก1นะครับ แล้วก็คูณกับ b2 คูณกับ ตรงนี้เป็นบวกนะครับ s2 ตรงนี้ b2 คูณกับ ค่า x input ในอดีต ย้อนหลังไปอีก2ตำแหน่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนื่องจากเดี๋ยวเราจะต้องคำนวณ เหมือนคราวที่แล้วที่เราทำใน FIR นะครับ ใน convolution เราต้องเลื่อนตำแหน่งของ y ไปด้านขวามือ นั้นเราก็จะต้องล็อกตำแหน่งของ ตัว recursion coefficient ตรงนี้ด้วยนะก็คือแถวที่2ใช่ไหมครับแถวที่2ก็เป็นอย่างนี้ เซฟไว้ก่อนนะครับ ต่อไปก็เป็นส่วนของ output ใช่ไหมครับส่วนของ output ก็คือ a วงเล็บ1คูณ y วงเล็บ n ลบ1 a วงเล็บ2คูณ y วงเล็บ n ลบ2นะครับ ก็คือ แป๊บหนึ่งนะครับ สุดเกินตรงนี้โอเคก็เท่ากับ a วงเล็บ1คูณกับ y y คือตรงนี้นะครับ output ตรงตำแหน่ง ก่อนหน้านั้น1ตำแหน่งก็คือตรงนี้นะ บวกกับ a วงเล็บ2คูณกับ y n วงเล็บ n ลบ2นะครับก็คือตรงตำแหน่งนี้ y ย้อนไปในอดีตอีก2ตำแหน่งนะคือลบ1ลบ2นี้ เช่นเดียวกันเราก็จะล็อก recursion coefficient ตรงนี้ด้วยนะคล้ายเมื่อกี้ ก็น่าจะเสร็จละสำหรับตรงส่วนการคำนวณ output Copy สูตรที่เราเขียนไปในเซลล์ตรงนี้นะครับแล้วก็ วางไปใน output ตรงนี้ได้เลยที่เหลือ จากนั้นก็ นี้จะขอ ปรับสีตรงนี้นิดนึงนะครับ น่าจะเรียบร้อยแล้ว นั้นก็จะเหลือส่วนของตัวกราฟกับตัวของrecursion coefficient ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำกราฟตรงนี้ก่อนนะครับ mark แล้วก็แทรกแผนภูมิ แผนภูมิเส้น โอเค ขอปรับค่าของกราฟตรงนี้หนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับโปรแกรมที่เราใช้นะ จะซ่อนป้ายชื่อตรงนี้ ตัวนี้เป็น input นะ input square wave เรา ส่วน output นี่ยัง ไม่ปรากฏสัญญาณเพราะเรายังไม่ได้ป้อน recursion coefficient นะ พวก A กับ B นะครับ โอเค เราเซฟไปก่อนนะครับ ต่อไปก็ ดาวน์โหลดโปรแกรม ออกแบบค่าของ recursion coefficient นะครับ ในนี้จะใช้ของ Iowa Hills นะครับ โดยตรงนี้เป็น URL ของ เว็บไซต์นะครับของเว็บไซต์ เข้าไปในหน้าแรกนี้ก็จะเห็น ในส่วนของ IIR filter ตรงนี้นะครับ ก็ทำการดาวน์โหลด ตัวนี้นะครับ IIR filter Designer แล้วก็ทำการเซฟแล้วก็ติดตั้งลงไปนะครับ จากนั้นก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เราไปดู about ตัวนี้นิดหนึ่งนะครับ ตัว IIR Filter Designer ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน 6.5 นะครับ ตรงนี้ก็เป็น General Public เป็น Free Software นะครับ วิธีการใช้ก็จะคล้ายๆกับในคราวที่แล้วที่เราออกแบบ FIR นะครับ เริ่มต้นเรากลับมาดูที่ โปรแกรมเราก่อนนะ spreadsheet ของเราก่อน สัญญาณ input ที่เราใช้ในคราวนี้เป็น square wave นะครับ เดี๋ยวเราจะคำนวณความถี่ของ square wave ตัวนี้ แต่ก่อนอื่นก็ จะทบทวนนิดนึงว่า input signal ตัวนี้ที่จริงเป็นสัญญาณอื่นก็ได้นะครับ หรือเป็นสัญญาณเสียงสัญญาณอื่นๆ ที่เราต้องการจะกรองความถี่นะครับ อันนี้เพียงยกมาเป็นตัวอย่าง สำหรับ ความถี่ของ square wave ที่เราใช้ตอนนี้1 cycle ของ square wave คือ 16 จุดนะครับ 16 จุด นั้นเราเคยกำหนด ความถี่ sampling ตั้งแต่ต้นเป็นตัวอย่างแล้วว่า 8,000 นะ 8,000 ครั้งต่อวินาทีนะ นั้นก็เมื่อเราสุ่ม 8,000 ครั้งต่อวินาที เราก็จะคำนวณหาค่าของ ความถี่ตัวนี้นะครับ ได้โดย ขอกดเครื่องเลขก่อนนะครับ นำ 8,000 ตั้งนะครับ หารด้วยจำนวนของ sample ต่อ1 cycle นะ1คาบของสัญญาณก็คือ 16 จากนั้นก็ เห็นว่าตอนนี้เราจะได้ความถี่นะครับของ square wave มาคือ 500 Hz เมื่อได้ค่าความถี่คือ 500 Hz แล้วเราก็จะ ไปออกแบบฟิลเตอร์เรานะครับ ในคราวนี้เราจะออกแบบ ฟิลเตอร์ที่กรองที่ความถี่ 500 Hz ของ square wave นะครับ เพื่อจะกรอง harmonic ที่สูงกว่า fundamental เพราะ fundamental frequency เราอยู่ที่ 500 Hz ใช่ไหมครับ เราจะกรอง harmonic ที่ลำดับที่สูงกว่า คือลำดับที่ 3 5 7 9 ไปเรื่อยๆเนี่ยนะ จะกรองพวกนั้นให้ลดลงนะครับ ซึ่งจะลดได้มากได้น้อยขึ้นกับการออกแบบของเรานะครับ เอาละเราย้อนกลับมานะครับ ความถี่ของ square wave คือ 500 Hz เป็น fundamental นะครับ เรานำไปคำนวณหาค่า omega c คล้ายคราวที่แล้วนะครับ ก็คือ นำไปหารกับ 8,000 หาร 2 ก็คือ 4,000 ก็จะได้ 500 หารด้วย 4,000 ได้เป็น 0.125 นะครับ แล้วก็ตั้งตรงนี้เป็น omega c 0.125 สำหรับตรงนี้จำนวนของ poles เนื่องจากในตัว spreadsheet นี้เราออกแบบเป็น1 poles นะครับ เพียง1 poles เพราะถ้าเราออกแบบ มากกว่านี้ก็การคำนวณนี้อาจจะคำนวณมากขึ้นนะครับ เพราะว่าต้องมีชุดของ recursion coefficient อีกชุดหนึ่งต่างหากนะครับ ถ้าทำเป็น3 poles ก็จะมีถึง 3 ชุดที่เราต้องนำมาคำนวณที่ output นี้ในตัวอย่างเราจะทำแบบเบื้องต้นไปก่อนนะครับทำแบบ1 poles ก่อนนะครับ ย้อนไปที่โปรแกรมนะครับ ย้อนที่โปรแกรม เราตั้งตรงนี้ละ npole นะครับเป็น 1 จากนั้นก็ตั้งชนิดของตัวฟิลเตอร์ เราจะทำเป็นกรองความถี่ต่ำผ่านนะครับ ก็เป็น low pass ถ้าจะเป็น high pass ก็กรองความถี่สูงผ่าน ลองทำ high pass filter ก่อนก็ได้ หรือจะทำ low pass ก่อนก็ได้นะครับผมจะลองทำ low pass filter ก่อน แล้วก็ prototype ตัวนี้เราเลือกเป็น Butterworth นะครับ Butterworth เพื่อให้ตัว ของกราฟตอนช่วงที่ มีการกรองนะครับ มีการกรองนั้น โอเคนะครับ ในช่วงที่กรอง ที่เรา ไม่ต้องการนะ ในส่วนไม่ต้องการจะได้เป็นเส้นโค้งที่ราบเรียบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเช็คตัวเลขก่อน .125 นะก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเราก็เซฟค่าของ coefficient เราเป็น 500 Hz อันนี้ชื่อไฟล์จะเป็น 1 poles นะครับ Butterworth low pass filter 500 Hz เราก็เซฟไปนะครับ จากนั้นเราลองเปิดไฟล์ข้อความที่เซฟไปเมื่อกี้นะครับ ของตัว coefficient 1 pole Butterworth low pass filter 500 Hz นะครับ จะเห็นค่าของ A0 A1 A2 B0 B1 B2 อยู่ในไฟล์นี้นะตามลำดับ ก็อาจจะ เราจัดพื้นที่ตรงนี้นิดนึง เราก็นำไปป้อนใน spreadsheet เรานะครับ เริ่มแต่ A0 แล้วไล่ลงไปนะครับ 1นะครับ ลบ A1 ลบ 0.668 81 ขอปัดเป็น 2 ก็แล้วกันนะครับ ใช้ 4 ตำแหน่ง นี่จะใช้จำนวนตำแหน่งเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ต่อไปก็เป็น กลุ่ม B ใช่ไหมครับ B ก็เป็น จุด1659โอเคนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง B1 จุด1659นะ B2 เป็น0นะ โอเค นี่ ลองไปดูที่ตัว กราฟนะครับ เห็นว่ารูปร่าง ค่อนข้างจะแปลกๆนิดนึงนะครับ ลองไปดูท้ายของเอกสาร ไฟล์เอกสารตัวนี้ที่เป็นไฟล์ coefficient นะครับเห็นว่า บาง การคำนวณนะบาง DSP core เนี่ย ค่า A เนี่ยอาจจะใช้ค่าลบก็ได้นะก็หมายถึง ค่าของ coefficient กลุ่ม A เนี่ยอาจจะมี เครื่องหมายตรงข้ามกับที่ปรากฏก็ได้ เช่นตัวนี้จากลบก็จะเป็นบวก นะครับ หรือจากบวกก็เป็นลบนี่ครับ อันนี้เราขึ้นอยู่กับ วิธีคำนวณของ processor ที่เป็น DSP หรือวิธีการคำนวณของโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนตัวเลขนี้ดูเป็นจากลบเป็นบวกใช่ไหมครับ จุด6881ช่องนี้ก็เป็นบวกจุด6882ปัดขึ้นนะ จะเห็นว่า หน้าตาสัญญาณจะเริ่มคุ้นๆแล้วครับ นี่คือ Low Pass Filter ที่เราออกแบบนะครับ ตามค่าของ ในไฟล์นี้นะครับ เป็น Butterworth Low Pass Filter 500 Hz ก็สวยงามนะครับ เป็นฟิลเตอร์ที่สามารถกรอง harmonic ไปได้พอสมควรนะครับ อันนี้จะคล้ายๆคลื่นไซน์ขึ้นนะ จากเดิม Square Wave ครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยน ชนิดของฟิลเตอร์ดูนะครับลองเปลี่ยนเป็น High Pass Filter ดูบ้างนะ High Pass Filter ใช้ค่า Omega C กับ Poles แล้วก็ Prototype เป็น Butterworth เหมือนเดิมนะครับ น่าจะได้กราฟคล้ายอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็เซฟ coefficient อีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็น High Pass Filter 500 Hz นะครับ เซฟแล้วก็ลองเปิดไฟล์ coefficient ขึ้นมาดู500 Hz High Pass Filter นะครับ HPF 500 Hz โอเคนะครับตัวนี้ จากนั้นก็นำไปป้อนเหมือนเมื่อกี้นะครับในโปรแกรม Spreadsheet ของเรา นำ A0 ถึง B2 กลุ่มนี้ไปป้อนนะครับอย่าลืมกลับ สัญญาณตัวนี้ด้วยนะครับ กับเครื่องหมายนะครับ นี่เป็น 1 0 จุด เป็นบวกนะครับ 6682 แล้วก็ตรงนี้เป็นจุด 8341 ก็แล้วกันนะครับปัดขึ้น ลบจุด 8341เลขเท่ากันแต่เครื่องหมาย ตรงข้ามนะครับนี่0ลองไปดูที่กราฟนะครับลองดูที่กราฟ ก็จะเห็นว่าเป็นรูปของ High Pass Filter นะครับ High Differentiator RC Differentiator ก็แสดงว่าน่าจะใช้งานได้แล้วครับ เพราะตรงนี้เราจะกรองเฉพาะความถี่สูง กว่า 500 เฮิรตซ์ขึ้นไปนะให้ผ่าน โอเคนะครับ นี่ก็ทดลองทำดู อันนี้เป็นแบบ1 โพสอยู่นะครับ ซึ่ง ก็เหมาะสำหรับการคำนวณด้วยมืออย่างนี้นะครับ เพื่อทำความเข้าใจ สำหรับใน เอกสารหรือหนังสือนะครับ ตำราในบางเล่ม ในตัวสมการนี้อาจจะ เขาอาจจะใช้สลับกันนะครับ คือด้านบนนี้อาจจะ เป็น A ก็ได้นะครับ ที่นำมาคูณกับ input ไม่ใช่ B เหมือน ในรูปนี้นะครับที่เห็น นี่ก็ลองพิจารณาดูนะลองสังเกตดูนะครับ นั้นตัวของฟิลเตอร์นี้เรายังสามารถจะ ออกแบบได้อีก หลายแบบนะครับ ก็ถ้ามีเวลาก็ลองออกแบบดูนะครับ แล้วพบใหม่ในคราวหน้าครับ สวัสดีครับ